Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 only me, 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 me.
สวัสดีครับ ท่านกำลังรับชม MaxzaKung Gaming
ไอ้สัตว์มานี่มึงมานี่ เออทีนึง
อัดยัง
มา อัดแล้ว
อัดยังนะ อัดแล้ว โอเค มา
จะมืดแล้วเฮ้ยเร็วดิ
จะมืดแล้วเหรอ
เออ
โชว์ จะมืดแล้ว ขอ อนุญาตเตะอันนี้ก่อนนะครับ เพราะ
เร็วเร็วเร็วเออ
เปิดมาตั้งนานแล้วเนี่ย
เร็วสิ
อ้าวแย่เจ้าต้องอยู่ตรงนี้นะ ไปหาของนี่ครับ ผู้ที่อยู่ในรายการของเราชื่อบิ๊ก แต่เขาชื่ออะไรวะ
กูเล่นอันหนึ่ง
เน็ก
เออ
เน็กกิโท จะมีเพื่อนผมมีคนหนึ่งมันเข้านะมันไม่เข้ามันเข้าช้ามาก
กูเล่นฟีฟ่าอยู่
ไม่มีอยู่
ที่ติดฟีฟ่าโอ้
แม็กตัดโต๊ะครับ ตัดไม้ตัดไม้ที่เหลืออยู่
ช่วงนี้กำลัง
ตัดไม้ดิบิ๊ก
ฟีฟ่าเดี๋ยวกำลังจะออกเรียนครับ
ตัดเนี่ยตัดนึง
เน็ตลื่นไหลหัวใจหรรษา อู้แมสซี่วิ่งอย่างเร็วอ่ะ
เฮ้ยอันนี้แคทแม็กครับนี่มาแมสซี่ได้ไง
อ้าว เออว่ะลืมไปขอโทษ
เฮ้ยแม็กไม้ไม่เข้าตัววะ
เข้าตัวไงเดินใหม่ดิ
ไม่ได้
เดี๋ยว ครับของไว้ครบก่อน
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ใช่ปะวะ
แหลกแป๊บ โอ้ ไม่ไหวจริงๆเลย
อ้าว วันหนึ่งอ้าว เออเจอละ
เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านตรงนู้นนะ ตรงริมน้ำเลย
ไป เออ ตีไก่ตีไก่
อย่าตีไก่น้อยแจ้แจ้ของลุงพีรู้หรือเปล่า
ผมไม่เชื่อ ผมนี่แหลกเลย
เราเอาสัตว์เลี้ยงของคนดังมาเราต้องรักษาให้ดี
โอ้ หวัดดีนะครับ
โอ้แหลก
ขอต้อนรับสู่รายการ
โอ้
ไม่ต้องมามั่วไม่ต้องมามั่วเลยเออ
มงเองครับ
ต้องบิ๊กเนาะ
เออ อ๋อผมนี่แหลกเลย ไม้หายไปหมดวะ
มันก็มา
แบบนี้ช่างโหดร้าย ไม้ผมหายไปอันหนึ่งไอ้หายไปหก
โอ้อากาศสดใส
โจ
แม่ skin ไม่โหลดวะ skin ไม่โหลดวะ
ผมไปเคลียร์เซิร์ฟก่อน
เอาเอิร์ธเข้าเหรอ
ช่าง
เอา
สดใสจริงๆเลย สวัสดีนะครับ สำหรับคนอีกคนที่คุณกำลังถามหาก็คือ เข้ามาแล้ว
ชอบมีน้องอ่านนะครับไม่ร้านสื่อนะ
โอ้คุณผมอัพไปแล้ว
เฮ้ยคนแก่คนแก่
อย่าเพิ่งฆ่าแกะนะเว้ยเอาอีกก่อน
ทำไม เราไม่ได้
แกต้องเป็นกู้
แม็กโอพีมาสิ
โอ้ให้โอพีต่อหน้าผู้ชมนี่ นี่ช่างคนร้ายจริงๆเลย
เร็วมากครับพูดคำหยาบนะครับ
คุณพูดไปทำไม
เฮ้ยทำไม skin แกมันไม่โหลดแต่ทำไม
ไม่ได้พูดเลย
skin ข้ามันโหลด
ไม่รู้สินะ
แล้วแกเห็นข้าเป็นตัวยังไง
น้องไม่รู้สิ
โหลดของคุณนะ คุณโหลดนะ
คุณโหลดนะแต่ของคุณ คุณย้ำไม่โหลดนะ
อ๋อแต่ของคุณแม็กเราไม่โหลดสินะ ขออนุญาตเอ็กซเรย์แป๊บนึง
โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยให้คุณทำอะไรนะ
เปล่าครับ หาซอมบี้ครับ
ไอเอิร์ธใช้นะ แบนมันจะมาเล่น
คุณระวังนะครับ skeleton อยู่หลังคุณนะครับ
เอ้ยทำไมชอบใช้อะ
Enderman นะบิ๊กระวังตูดไว้
นิสัยไม่ดีเลยอะ ชอบใช้เอ็กเลย์
โอ้ยแจ้ออกไข่แล้วเว้ยแจ้ลงพีนี่ออกไข่จริงๆเลย
เออนิสัยไม่ดี
ไอ้บิ๊กไปไหนอะ
เออนิสัยไม่ดี
ผมว่าวางบ้านผิดละ บิ๊กคุณไม่ได้แล้วน่ะ
ขุดดิน อยู่ในดิน
อยู่ในดินทำไมผมสร้างบ้านแล้วเนี่ย
เป็นคนติดดิน ไอ้ชาย ผมเป็นคนติดดินเนี่ย
อ่า
ไอ้ขี้
รู้สึกหิวแป๊บหาของกินก่อน เฮ้ยแกคงจะไม่เห็นนะ
ไปกินแก้ว
อ้าว อย่า
แม็กไอ้เลว
ฮะ
บัวไอ้แจ้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงคลิปต่อ
ไอ้ไก่นี่เดี๋ยวทุบหน้าเลย
แหม่ก็ไม่ว่าลูกของลุงพีเขา ลุงพีเขาโกรธหรอกเอิร์ธ เกมโมทำไม
ตกหลุม
อ่า
โอ้
เจอวัตถุโบราณครับ
เจออะไร
เจอเหล็กครับ
ขึ้นได้
เย่คุณเจอเหล็กแล้วเหรอ
ดาบด้วย อ้าวมีเหล็กอยู่8 อันนี่
คุณครับของคุณไปเลย
เออ
ผมเจอทางแล้ว อยู่แถวบ้านเราเอง จะจบคลิปนี้หรือไปล่า Enderman ดีกว่า
ต้องไปหาโคซะแล้ว
ผมจะไม่ค้าอาวุธนะครับ
โอ้ผม เออ
ไม่ใช่ที ไม่เล่นแม่ครับมาตั้งนาน ลืม
อืม เอ้ยใต้บ้านเรามีเหล็กด้วย
เอ้ยเอิร์ธรู้ไงอ่ะ นี่
เดาเอา
เอิร์ธชอบใช้อ่ะ
ไม่มีละมั้ง
เอิร์ธชอบใช้เอ็กเล
ไปหาโคดีกว่า
คนขี้โกง คนขี้โกง
รอก่อนรอก่อน คลิปนี้ก็เอาชีวิตรอดไป สักคืนสักคืน ไปไก่ย่างแล้ว
นายกูขอมั่ง
มีอันเดียวสิเพื่อน
งั้นตีแจ้งนะ
เย่เจอโคเย่เย่เย่เจอโคแล้ว
ก็ใช้เอ็กเลนะครับท่านผู้ชมครับ
เออเคลียร์ทีหมดอีกแล้วนะ
เห็นไหมครับ
เฮ้ยใจเย็นดิ
แม็กไอ้สัตว์
ฆ่าไก่ที่มันถูกรัดไว้อยู่นะ
เดี๋ยวจะฆ่ามัน เฮ้ยอย่าขโมย
บิ๊กเอาเหล็กไปคราฟกันไกลดิตัดขนแกะ
เออ คนเอาไกลใช่ป่ะ
ตัดแกะให้ครบ
โอ้ย
9 อัน
ผมได้หนึ่งอันแล้ว
แล้วเราก็มาคราฟเตียงนอน
อีกโอ้ โอ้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 ล่วงโอ้ย
รู้สึกฟ้าจะมืดละ
ต้องอยู่ใต้ดินก่อนละข้าเนี่ย
ดวงดาว สวยๆ ต้องลอยอยู่บนฟ้าไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าวเหล็กผมหายอ้าว
บิ๊กเอาไกลมาสิเขาจะไปตัดขนแกะ
กันไกลอันนึงนี่เฮ้ย รีบจัง
เร็วเร็ว ขอ
อ้าวไอ้เอิร์ธมันเหล็กจะนะมั้งอะ
thank you ครับ
ไปอีก
แกะ
ตื้อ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 
ก็เอ็กซเร
ต้องใช้เลยครับ
เฮ้ย
ย์อะ
เอ็กเล่เลยขุดโคอยู่เนี่ยโอ้
ไอ้ยา
แค่เดียวเองเหรอวะ
เอ็กเลเข้าไปเล่นเซิร์ฟอื่นค่อยใช้
เออเซิร์ฟนี้ห้ามใช้เว้ยเซิร์ฟอื่นเราเกรียนได้
เฮ้ย
อยู่ใต้ดินไปก่อนดีกว่า
บอกกันหน้าผู้ชมอย่างนี้ไม่ดีนะ มันจะไปสื่อเสียของ
เฮ้ย
เออ
ชแนลเรา
เอิร์ธจะบอกว่าหลังบ้านมีเหล็กอยู่ตรงไหนวะ
บ้านอะไรใต้บ้านอะไรเนี่ย
ไปต่อเดี๋ยวพูดเองเอิร์ธไปหาไก่หน่อยดิ
ก็นี่ไก่เนี่ยเต็มอ่ะ
เห็นเลย
เฮ้ยนั่นมันไก่ลงพีที่ล้อมไม่อยู่
เอ้ยขอใช้เกมโหมดก่อนเอาอาหารนิดนึง
เฮ้ย นี่มัน
ขอไก่ชิ้นเดียว
บ้านได้8อันแล้วเหลืออันเดียวเราก็จะมาคัดเตียงกันได้ละ
เนี่ยเอ้ยเสกดิเสกแอปเปิลไม่คิดเลย
โอ้ my god
คุณช่วยด้วย มันมืดแล้ว บ้านดีกว่า เฮ้ยไก่
ไก่ ไก่โม้
ใช้ยาอะไรอะคุณ
เผื่อไปกินแอปเปิลน้อง
สวดยอดโอ้
ทีนี้แหละ ยัดตามยัดถากรรมนะ ไอ้ ไหนเลขอยู่ตรงไหนเอิร์ธ
แม่อย่าประกาศให้สื่อได้รู้ดิ
กูประกาศกูขุดทุกปะกูขุดทั้งอยู่ไหนบอกก่อน
เดี๋ยวเขารู้หมดว่าเราคือใคร
กูขุดหมดทั้งบ้านอ่ะ
เฮ้ยบ้านเราพังหมดแล้ว
เออบอกไม่ได้อยู่ใต้บ้าน
ก็มีอยู่จริงๆอะ
เลขอยู่ไหนเลขอยู่ไหนเลขอยู่ไหน
ตรง นี้ข้ายืน
เลขอยู่ไหน
ตรงข้ายืน ตรงที่ยืนอยู่ก็มี
อ้าวมึงตีกูเหรอไม่ได้เหรอ
เนี่ย
ถอย เดี๋ยวพี่ขุดเอง มึงไม่ต้อง บอกมาขุดเองไอ้เอิร์ธจะขุดเอง
อ๋อ
แล้วทำไมชอบใช้เกลือ
โอ้โห แล้วใครมันหน้าด้านมาขุดวะ
ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ
นะนะทะลึ่งทะลึ่ง
มันนะ
รีบนอนเร็วมานอน
กูรับก่อนเลย
เอิร์ธ
เฮ้ยมันดันปั๊มเตียงกูดิ
เร็วเร็ว
เยอะแล้วไหนก็
เอิร์ธเร็วเร็ว
เยอะแล้วไหนก็
เร็วเร็วดิ โอ๊ยตื่นมาเห็นหน้าบิ๊กเลยว่ะ
เย้ เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอน
เช้าแล้วยังอยู่บนที่นอน
โอ้ยเข้าผิดห้อง แจ้เอาใคร วิสร้างบ้านตัวเองดูแล้ว
เอ โอโออาฮึบ จ้า
มาใช้เกมหมด
ใครเข้ามาเอ่ย
ข้างล่าง
เฮ้ยใครเข้ามา
แบนเลยแบนเลย
แบนก่อน
เอามันฆ่าทิ้งไปมัน โฮล่า อ๋อภาษาบ้านมัน
แบนเลย จบ
โฮลา ฮึบจะ
ผลล่าไม่สนแล้วแบนเลย
อียินอุสวัสดี
มันเขียนว่าอะไรวะ
โฮล่า ภาษารัสเซียประมาณนั้น
กูไม่รู้จักอ่ะกูเลยแบน
ฮาวายประเทศฮาวายอะ ฮาวายประเทศอะไรวะ เอ้ย
โฮลา
เหี้ย skeleton อยู่หน้าเลย
ฮึบ จะ มาโตคิจูอูจูอู
โอ้ยค้าง
ตุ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  ตุตุตุ สงสัยวันนี้ค่ะจะไม่ลงคลิปวันนี้เพราะว่ายังไม่ได้อัดเนี่ย
ไม่ได้
คาดแล้วคาดแล้ว
น่าจะลงวันพรุ่งนี้เช้าอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วเอาอาหารมา
บิ๊ก แกชนละ
ตายจะตายแล้วเนี่ย เอาอาหารก่อน
เสกอาหารมาคนละหนึ่งชุดเลย ขออนุญาตละขออนุญาตเสกอันนั้นนะเว้ย
หนึ่งชุดเลย เด็กไร
สเต็ก
สเต็กเหรอ
ขออนุญาตนะครับขอโทษด้วย ผมยากจนจริงๆ
เย่เย่เย่
เฮ้ยเตียงมาทำไมวะ
ไอ้แม็ก
อะไร
มาช่วยสร้างบ้านใต้ดินหน่อยสิ
ไหลบ้านเราอยู่ด้านบนเออ
เอาลงมาดูก่อนเถอะ โอเคมากเลยนะสุดสวยมากเลยนะตอนนี้ บ้านแบบใช้ได้
เอ้ยเอิร์ธ
เอ้า
อันนี้เป็นที่ห้องคุณแรกแล้วกัน
ไอ้แม็กมาเคลียร์เลยนะตรงเนี้ย ขุดออกมาดิ
คุณบิ๊กคุณอยู่ไหน ฮะ เอาออกจากเกมอีก เอิร์ธ
มันหลุดเหรอมั้ง
เหลือเราสองคน
ฮะ เย่
หลุดเหรอ
ถ้าทางน่าจะหลุด อย่า
แม็ก
อะไร
เจอหมาเจอเพชร
เจอเพชรเหรอ
เจอทั้งหมาเจอทั้งเพชรเออ
เอออย่าเพิ่งขุดนะเว้ย
ขุดแล้ว
ได้ป่ะ
ได้ดิ
แกใช้ที่ขุดอะไรอ่ะ
สี่ก้อนที่ขุดเหล็ก
ครับเอาเหรอ
เออ
เออ
ทาง เอาไปที่ขุดเหล็กกูหาย
<laughs>
แล้วที่ปิดก้อนเว้ย กูเดินไปสักไกลเลย
แบ่งกันน้องนะ
กูไม่ให้
โอ้ทำไมเก่งว่างี้วะ
ทำเล่นเล่นได้ เลฟโจ้เจอเว้ย ไปเจอทั้งหมาเจอทั้งเพชร หมดปะล่ะ
อืม
เจอทั้งอะไรนะ
เจอนู่นอะ ทั้งหมาทั้งเพชร
หมา
ไม่ใช่เมียน้อยเออ
บ้านเราก็สมบูรณ์ละ เอาแจ้หาย ยังอยู่
อ้าว
หาอาหารแจ้กินก่อน
เฮ้ยสร้าง ไปหาลาวา ไปมันนี้นู่น
แจ้นายหิวไหม
ไป
อ่ะกินได้
เยี่ย
ขอประทานโทษ พวกมึงใส่โต๊ะนี่มันโต๊ะเวทมนต์อะไรดิ ไอ้แม็ก
ฮะ
ใส่โต๊ะเวทมนต์มาให้หน่อย
โต๊ะมนมาทำไร
เป็นชาร์จเนี่ย
เฮ้ยเรายังไม่เอ็นเว้ยราคาเราเอง
ไอ้หามึงไปหามันนี่กันเหรอวะ แต่ได้กูฆ่าแกนะ เฮ้ยพูดคำหยาบไงวะ
เฮ้ย อย่าขี้โกงเซ่
นั่นจะ ผม ขาดาบแม่ง อ๋อเอ้ยแม็กโต๊ะช้าใช้กี่อันนะ
ไม่รู้อ่ะไปดูนี่เราดิ จำไม่ได้
ใช้อันเดียว
หมดแล้วเนี่ยเพชรหมดละ
อันเดียวออก
ครับเกาะไอ้ครับเกาะครับเกาะแล้วหมดเลย
แล้วก็หนังสือ
โอ้มีเกาะอยู่คนเดียวนะ ทำไม skin ผมไม่โหลดเนี่ย งงแป๊บ หรือว่า
ยังแมว
สตีฟโอเจนเกินไปวะ
นะครับ
สตีฟโอเข้าสิงแล้ว
เห็นไหมไปไหนวะ
อะไรตัดไม้อยู่ โอ้โหพวกคุณนี่มีเกาะแล้วยังไม่มีเลย
กลัวอะไรกูมีแค่หมวก
ไปดูก่อนแคทมากี่นาทีแล้ว แคทมา23 นาทีแล้ว เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่ง รอให้คืนนึงก่อน จะได้
บ้าน
จบคลิปสักที
จบอะไรล่ะ เดี๋ยวค่อยมาต่อ
อืม
มันตีกูมา
มานอนได้แล้ว
มึงเอาไปนอนอะไรแม็ก
เตียงหายไปไหนเตียงอ่ะ
แค่เก็บอะไรนี่นะ
ฮะ อ๋อ
หืม
ใครก็ได้หาอะไรกันนะ
นอนแล้วเร็วมานอนจะจบคลิป
อะไร เดี๋ยวข้าลงไปนอนใต้ดินนะ
นอนตรงนี้
กูหลับแล้วไม่สนใจ
หลับแล้ว
ขอ ก็ขอ
ก็อะไร
มาหน้าบ้านก่อน
หมาไม่ยก
ต่อเติมบ้านตรงนี้สวย แล้วก็จะจบคลิป
เอิร์ธหาอะไรกันหน่อยดิ
หืม
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
มึงเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ยังไม่จบเว้ย
จะเปลี่ยนสัตว์ระดับเพชรแล้ว
ขอจบคลิป และ